สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง ลุคกี้ แฟมิลี่ นะคะ มื้อนี้สิพามาสับหน่อไม้เด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สิมาสับหน่อไม้ไปเฮ็ดกินแลงนะคะ เดี๋ยวค่ะ ก็จะเป็นอันทุ่งนา นี่เป็นหน่อไม้ขึ้นหลายแล้วค่ะ แบบหลายเลยค่ะ พี่น้อง เฮาก็สิมาสับไปเฮ็ดกินแลงเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ วิธีการสับหน่อไม้เด้อค่ะ มาเบิ่งการสับหน่อไม้เด้อค่ะ พี่น้อง บ่มีคนถือกล้องให้ก็เลยต้องตั้งไว้แนวนี้เด้อค่ะ เสียมกับบ่เข้า ได้แล้วนะคะ ได้แล้วหนึ่งหน่อนะคะ เหลืออีกค่ะ แบบหลายเลยค่ะ อ่ะ มาเบิ่งอีกเด้อค่ะ วิธีการสับหน่อไม้ นี่ นี่หน่อหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันอยู่ข้างในสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ นี่ นี่ โอ้ หน่อนี่ยาวแล้ว นี่ ยาวแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยพี่น้องสับหน่อไม้ เมื่อยคัก เฮาก็สิเอาไปอัน สิเอาไปแกะ แกะอันนี้มันออกนี่ค่ะ แกะแล้วก็ฝาน ฝานแล้วก็สิเอาต้ม ต้มใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ สิเอาไว้กินแจ่วนำ แล้วก็สิเอาไว้แกงนำค่ะ เอาไว้แกง แกงใส่อันยานางเนาะค่ะ ใส่น้ำยานางแซ่บๆเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาจั่งอัน สิถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ อันแกงหน่อไม้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิถ่ายวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวอัน นี่ก็สิไปแกะเปลือกมันออก แล้วก็สิไปฝานนะคะ ฝานแล้วก็สิต้มไว้ อันนี้นี่ออกหลายเด้อค่ะ ถือว่าออกหลายอยู่เด้ ฝนตกค่ะ ฝนตกมันก็อัน เพิ่นก็เกิดขึ้น ที่จริงกอน้อยๆค่ะ นี่กอน้อยๆได้สองสามปีละค่ะ ก็มีหน่อให้กิน ได้กินหลายงวดแล้ว หลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ย รอบนี้ก็เพิ่งมีเวลาสับนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดก็เลยมีเวลาสับ ก็มาสับไปไว้กินนะคะ นี่คือหน่อไม้ที่สับได้นะคะ ก็ได้หลายเติบค่ะ ก็จะเอาไปต้มไว้ถ้ากินถ้าแกงเนาะค่ะ เนี่ยก็เหลือหลาย เหลือหลายอยู่ค่ะ หม้องนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ เพิ่นเพิ่งตัดข้าวออกเมื่อวานนะคะ มีแต่หญ้า ฝนเฮาก็ตกมา เพิ่งมีน้ำเด้อค่ะ เพิ่งมีน้ำนะคะ มาพี่น้องบ้านนี้ สิมาแกะเด้อค่ะ นี่ละวิถีชีวิตอีสานค่ะ อีสานบ้านเฮา อยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง อยู่กับลูกกับครอบครัว วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะก็สิได้ยินเสียงไก่แหน่เด้อค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเลี้ยงไก่ตีขาย ผู้ใดสนใจก็อั่นทักมาได้เด้อพี่น้อง เลี้ยงไก่ตีขายเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ไก่ตี นี่เฮาก็มาแกะออกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เฮาจั่งเอาไปล้างค่ะ แกะแล้วก็จั่งเอาไปล้าง อันผู้ใดบ่เคยแกะก็ระวังแหน่เด้อค่ะ มันสิมีขน ขนมันสิคันแหน่เด้อค่ะ เฮาก็เอามาแกะ นี่ บ่ต้องใช้มีดก็ได้ค่ะ เอามือเฮาแกะโลด จะง่ายเนาะ <laughs> อยู่แบบบ้านๆ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะค่ะนี่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มีฟาร์มไก่ อยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ เฮาก็แกะ แกะไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แกะแล้วเฮาก็สิเอามาฝานค่ะ ฝานเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มน้ำ ต้มต้องต้มประมาณสองสามน้ำพู้นเด้อค่ะ ให้มันจืดค่ะ ถ้าแม่นสิต้มแป๊บเดียวมันขม มันขมมันสิกินบ่ได้ค่ะ ต้องต้มโดนๆแหน่ อันได้ยินเพิ่นว่าผู้ใดอยากให้มันจืดเร็วก็ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสลงไป คิดอยากค่ะ คิดอยากแกงหน่อไม้ ใส่ผักขาคือสิแซ่บค่ะ แกงแบบบ้านๆนะค่ะ คือสิแซ่บคัก เดี๋ยวสิอั่นต้มแล้วว่าสิแกงอยู่ค่ะ สิไปเอาย่านางมาแกง ตำยานางใส่ข้าวเบือ รู้จักข้าวเบืออยู่บ่คะ คนอีสานเพิ่นจั่งสิรู้จักค่ะ ข้าวเบือก็คือเราเอาข้าว ข้าวเหนียวน่ะค่ะ ไปแช่ไว้ ไป ไปแช่ อั่น ไว้ แช่บ่หลายเด้อค่ะ แล้วก็เอามาตำใส่กันกับย่านาง เวลาไปแกงมันก็สิ อั่น มันก็สิเป็น อั่น เหนียวเหนียว เป็นเวลาแกงแซ่บค่ะ ต้องใส่ข้าวเบือนี่ อันนี้ก็แกะได้ส่ำนี้ค่ะ ได้ส่ำนี้เนาะค่ะ เหลือนี่มีแต่หน่อใหญ่ใหญ่บาดทีนี้ หน่อใหญ่นี่ก็แกะออกก็ ก็เหลือบ่ใหญ่เดะค่ะ ก็สิบ่ใหญ่ปานใด ก็ค่อนข้างสิแกะยากแหน่ มัน อั่น มันอยากสิแก่แหน่ค่ะ หม้องใดมันแก่เราก็ตัดออก เราก็เอาถิ้ม เพราะว่ามันแก่หลายมันก็บ่แซ่บหั้นน่ะค่ะ คันไปเบิดแล้วพี่น้อง ไปสับหน่อไม้ มัน อั่น มีคัน มันมีขนขน เนี่ย มันจะมีขนขนแบบนี้นะคะ เป็นขนขนเห็นบ่คะ มันก็จะคันแหน่ อั่น เราก็จั่งไปล้างออกเนาะค่ะ ก็แกะไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะ ว่า อั่น คือสิมานั่งแกะ อั่น หน่อไม้ให้กันเบิ่งก็ ผู้บางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะ ว่าวิธีแกงหน่อไม้เขาไปเอาแนวใด เพิ่นก็เห็นแต่แบบเขาแกงมาสำเร็จเนาะค่ะ หน่อไม้มันเป็นแนวใดนะค่ะ เขาเฮ็ดแนวใดจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะ อั่น แกงหน่อไม้ก็สิ มันมีหลายขั้นตอน อั่น เราไปสับมาแล้วเราก็เอามาแกะ แกะปอกอันนี้มันออกนี่ ปอกเปลือกข้างนอกมันออกนี่ ปอกแล้วเราก็เอามาฝาน ฝานแล้วเราก็เอาไปต้ม กว่าสิได้กินเดะค่ะพี่น้อง ยากเติบอยู่เดะกว่าสิได้กินนี่ กว่าสิได้กินก็ต้มสองสามน้ำพู้นเดะ <laughs> ต้มสองสามน้ำ อันนี้หน่อนี่ก็สิใหญ่เติบอยู่ค่ะ อันนี้หน่อใหญ่ ถ้าไปเอาช้ากว่านี้ก็คือมันแก่แล้วนะคะ ก็คือกินบ่ได้ แต่ว่าตัวนี้มันก็ยังสามารถที่สิกินได้ ตัวใดมันแก่เราก็อันนี้ เราก็ตัดออก อันนี้คือมันแกะยาก เราก็ใช้มีดแกะก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้แล้ว เดี๋ยวสิมาถ่ายการฝาน ฝานออกเด้อค่ะ ฝานเปลือก เอิ่น บ่แม่นฝานเปลือก เราแกะเปลือกแล้ว เราก็สิเอามาฝานเด้อค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ กี้ครับ ทำอะไรลูก สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีจ้าวันนี้ผมจะมาเล่นดินเอาแต่เอาไปเตะตัวดูนะครับ
เล่นดินเหรอครับ
แต่
รถละกี่บาทครับลูก
แล้ว ยังไม่ยังไม่ได้เอาไปตีเลยนะ
อันนี้ลูกชายเด้อค่ะ น้องลุกกี้ น้องลุกกี้ เล่นผู้เดียว เล่นคนเดียว
พ่อไม่อยู่นอนด้วย
ไม่มีเพื่อนใช่ไหม อะไรนะลูก
พ่อไม่นอนด้วย
เหรอ ไม่มีน้อง ไปไหนครับ ลุคกี้ไปไหน
เดี๋ยวดิมาอีกตัวนะ
อันนี้ก็คือฟาร์มไก่เด้อค่ะ ข้างในมีไก่ ไก่แบบหลายเลย ไก่ตี มีไก่ตี เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่ง นี่ค่ะ หลายผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ไก่ตีเยอะเลย ตีเลย นี่ก็เป็นแม่พันธุ์เพิ่นค่ะ อยู่ข้างนอกก็มีเด้อค่ะ ข้างนอกหัว อยู่นอกรั้วก็มี นี่ก็บรรยากาศบ้านๆ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทุ่งนา ตอนเย็นๆ เดี๋ยวคุณใหม่สิมาตัดใส่อยู่หั่นค่ะ มันแสงแดดเด้อค่ะ แดด ค่ะ เฮาก็มาเบิ่งอันวิธีการฝานก็ฝานไปแล้วน้อยนึงค่ะ ฝานไปแล้วนิดนึง นี่ค่ะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ค่ะ ได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าเฮ็ดหนา ตัวนี้เฮาสิไปเฮ็ดสำหรับแกงค่ะ แกงเฮาก็สิเฮ็ดบางๆแหน่ เฮาก็ฝานไปโลดค่ะ ฝานไปโลด แต่กี้เฮ็ดบ่เป็นเด้อค่ะ ก็ลองมาฝึกเฮ็ดเบิ่ง โทษเด้อค่ะ อืม ฝานไปเรื่อยๆ ตัวใดมันแก่เราก็ตัดถิ้ม เราก็ปาดถิ้มเด้อค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ได้ปาดถิ้ม มันแก่เราก็ ฝานไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็ค่อยๆเฮ็ดระวังมีดบาดมือ อันนี้ก็น้อยๆนี่ก็อ่อนดีอยู่ค่ะ แต่กี้ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก อันมันเฮ็ดจั่งใดแกงหน่อไม้คือเป็นตาเฮ็ดยากแท้นะ ก็บ่กล้าเฮ็ดกินบาดทีนี้ก็ พอตั้งแต่ มีครอบครัวก็ลองฝึกเฮ็ดเบิ่งค่ะ มันก็บ่ได้เฮ็ดยากค่ะ เฮ็ดง่ายง่าย กับข้าวมันบ่มีอิหยังยากค่ะ มันบ่มีสูตรตายตัว ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีสูตรจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้น มันบ่ได้มีสูตรตายตัว อันนี้ก็แกงบ่ยากค่ะ เฮ็ดง่ายง่าย คันเราอยาก กินเอาไว้จ้ำแจ่ว เราก็ แบ่งไว้ ค่ะ นี่ ก็สิได้แบบนี้ ก็ฝานไปกะ กับข้าวก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ มีครอบครัวแล้วเนาะค่ะ ก็ต้องฝึกเฮ็ดฝึกอันนี้ คันบ่ คันบ่เฮ็ดจักไผสิเฮ็ดให้กินนะ เรามีครอบครัวแล้วเราก็ต้องรู้จักเฮ็ดรู้จักอันนี้ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วอะนะค่ะ คือสมัยแต่กี้อยู่กับพ่อกับแม่ก็มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นเฮ็ดให้กิน อยู่ อยู่กับยายจั่งซี้ ยายก็เฮ็ดให้กินจั่งซี้นะค่ะ ว่าแต่อยากหยังเพิ่นก็หาให้กิน แต่ว่าทุกมื้อนี้เราบ่ได้อยู่นำเพิ่นแล้วอะนะ เราก็แยกออกมา อั่น เป็นครอบครัวเราจั่งซี้ค่ะ เราก็มาเฮ็ด ฝึกเฮ็ดเอง มันก็บ่งามปานใดดอกค่ะ มันก็ยังสิมี ตอนใหญ่ใหญ่อยู่ เป็นชิ้นใหญ่ใหญ่ ชิ้นใหญ่ ชิ้นน้อย ชิ้นหนา ชิ้นบาง อันนี้ก็คือสิเป็นหน่อใหญ่ใหญ่ที่เราสับนะคะ มันก็จะมี หม้องนี้ก็น่าจะ มันแก่ค่ะ เราก็ต้องอันนี้ออก เดี๋ยวลองเบิ่งมันได้บ่ อืม มันอยากสิแก่แหน่อยู่ ถ้ามันบางบางเราก็อั่นก็ได้ คันมันยังอ่อนเราก็ฝานนี่ก็ได้ค่ะ ได้อยู่เดะนี่ เอาไว้ซะก่อน เอาตัวนี้ซะก่อน อันนี้นี่หนูหนูบ่มักหนูก็สิตัดออกค่ะ ค่ะ อัน เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปฝานก่อน มันเหลืออยู่สองหน่อ ขออนุญาตฝานหน่อไม้ให้มันแล้ว แล้วก็สิเอาไปต้มค่ะ ไปต้มไว้ ก็ มื้อนี้หรือมื้อใดดอกสิได้แกงค่ะ ก็สิไปต้มไว้ ต้มไว้แล้วก็คันบ่ได้แกงมื้อนี้หนูก็สิใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็จั่งสิมาแกงมื้อใหม่ คันบ่ได้แกงมื้อนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากช่อง ลุคกี้ แฟมิลี่ นำแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย